สวัสดีครับ สวัสดีครับ นักฆ่าในกลุ่มนี้เราก็เป็นวัยรุ่นนะครับเป็นนักฆ่าในกลุ่มวัยรุ่น ไม่เรียก elder นะครับ อันนี้เป็นกลุ่มรุ่นใหม่นะครับ เป็นนักฆ่าสังกัดรอสการโรมาซึ่งรอสการโรมาก็คือสังกัดเก่านะครับของจอห์นวิกที่มี The Director นะครับเป็นผู้กำกับ แล้วก็รอบนี้ก็จะเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของภาคนี้ด้วยนะครับ Ballerina นะครับเอาละครับมาคุยกันในถึงเรื่องของ action scene กันบ้างเมื่อพูดถึงหนังในจักรวาลจอห์นวิกเนี่ย ฉากแอคชั่นไหนที่เราจดจำได้มากที่สุดครับ
ฉากแอคชั่นที่ผมจดจำได้มากที่สุดคืออีที่เขาแนะนำจอห์นวิคครับ
อ๋อที่เปิด
ใช่ครับ ที่มันเป็นแอคชั่นที่น้อยมากคือแค่ตีพื้นแต่ด้วย
ครับ ครับ
energy ของจอห์นวิกอะทำให้ผมจำทุกวันนี้เลย เป็นบาบายาก้าผมชอบมากเลยครับ
โอ้ ที่มาของบาบายาก้านะครับที่เรียกว่าเป็นแบบผีร้ายของรัสเซียนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่เราเป็นนักฆ่าที่ฆ่าไม่ตายนะครับคิดว่าไงครับ
ของผมเหรอ ผมชอบฉากที่จอห์นวิกเนี่ยเป็น1 รุม 10อ่ะ เพราะว่ามันมีทุกภาคจะต้องมีแบบฉากตะลุมบอลที่ทีมงานของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมาลุมจอห์นวิกซึ่งแบบไม่เคยเอาเขาลงเลย
ครับ ครับ
อะไรอย่างเงี้ยชอบมากเป็น signature สำหรับผม
ค่ะ น่าจะฉากกระจกซ้อนกระจกอะค่ะ
อ่า
ที่ตอนแรกมันแบบว่างงๆว่าอีกคนนึงอยู่ตรงไหนเสร็จแล้วก็ปุ้มระเบิดมาก็เป็นฉากบู๊ไปเลย
ครับ
น่าจะ chapter 2หรือไม่ใช่ chapter 3
Chapter 2หรือ3ที่เป็นญี่ปุ่น
ใช่ ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ครับ คุณนิเมตครับ
ค่ะ ของเอ็ม อาจจะไม่ใช่ฉากบู๊ขนาดนั้น แต่ว่ามันแบบรู้สึกตื่นเต้นมากตอนจบภาคไหนนะ ที่ภาค3ไหมที่ ไปเจอวินสตันที่สวนตรงนั้นอะแล้วแบบว่าทำไมผมยังไม่ตายอีก แล้ววินสตันก็บอกเป็นเพราะว่าฉันอะยังไม่อนุญาต แล้วทุกคนก็หยุดเดินแล้วก็แบบหันหน้ามามอง แล้วเขาก็เริ่มวิ่งไปแบบ
อ๋อ นี่ก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่ต้องจดจำนะครับของวินสตันที่เป็น Continental New York นะครับ สำหรับผมนะขอแนะนำ <laughs> ขอบอกเลยว่าฉากที่น่าจดจำคือฉากขึ้นบันไดเลย <laughs> อันนี้เดี๋ยวไกลๆไว้ก่อนนะแต่ว่าอันนั้นมันอันนี้เราจะเล่าเรื่องเท้าความมาในของจอห์นวิกในภาค 3 ในภาค 4 แล้วกันนะครับ ในภาค From the World of John Wick Ballerina นะครับเอาละครับคำถามต่อไปครับหากพูดถึงอาวุธครับในจักรวาลจอห์นวิกเนี่ยรอบนี้ของจอห์นวิกนี่ไม่มีอะไรธรรมดาแน่นอนครับหนังสือโต๊ะตู้เตียงอะไรมาหมดนะครับ รอบนี้ได้เห็นพอจะเห็นอาวุธของภาคนี้หรือยังว่าใช้อะไรกันบ้าง ยังไม่ได้เห็นใช่ไหม มีใบ้ๆนะครับมีทั้งโอ้โหมีทั้งไฟนะครับ มีรองเท้าสเก็ต มีขวาอันนี้แค่เกริ่นๆนะครับเพราะว่าเราจะได้เห็นในพวก trailer teaser นะครับทีนี้คำถามเลยว่าถ้าเกิดเป็นนักฆ่าเนี่ย เราจะใช้อะไรเป็นอาวุธครับ เราจะใช้อะไรเป็นอาวุธ create ได้เต็มที่เลยครับ
เอาแบบเท่ๆหรือเอาแบบฮาๆพี่
เอาแบบเป็นตัวเราเนี่ยเราจะเท่หรือเราจะฮาเนี่ยหรือเราจะทั้งสองอย่าง
ถ้าผมเป็นนักฆ่า
ครับ
ผมว่าผมใช้ปืนแล้วกันเพราะรู้สึกว่า แรงเราอาจจะสู้คนอื่นไม่ได้เราต้องใช้อุปกรณ์ สายอุปกรณ์ ใช่
ปืนพกหรือว่าปืนกล หรือ sniper
อะไรก็ได้ที่อยู่ใกล้ตัวครับ
อะไรอยู่ใกล้ตัวนะครับ
ใช่
ปืนยืมชาวบ้าน
ครับผม
อ่ะไป
ถ้าเป็นผมผมคงใช้ธนูครับ
ธนู
ใช่ครับเพราะว่ามันเงียบดีแล้วน่าจะไม่มีใครรู้ว่าเป็นเรา
ครับ ดูหล่อเลยนะธนูเวลาง้างมากว่าจะง้างนี่ก็โดนแทงไปจะยับเลยนะ
ใช่ครับโดนอะอะ
แต่คุณนิเมตก็ได้ครับคุณนิเมต
อ๋อใช่ใช่ผม
อืม จริงๆมันชอบดูพวกฉากที่เขาแบบสู้แบบ combat มือเปล่าอาจจะแบบใช้ร่างกายของเรานี่แหละใช้หมัดของเรานี่แหละ
ใช้หมัดนะครับ
ใช่
ใช้หมัด
ส้นสูงได้ไหมคะ
ส้นสูงได้ครับส้นสูงได้
ชิคด้วยเรายังอยู่ในแฟชั่นอยู่แล้วพอเราต้องบู๊เราก็ถอดมาแล้วก็ตีป้าบป้าบป้าบได้เลยส้นสูงแหลม
ครับ ไม่เตะแล้วแทงเอาอย่างเงี้ย
เตะด้วยตีด้วยเราใช้มัน useful ไงคะจะเตะก็ได้จะใช้มือเคลี้ยงก็ได้ก็ขอเป็นส้นสูงแล้วกันค่ะ
ครับ
บาลเลริน่า2ฮะ
บาเลริน่าสอง
บาเลน่าภาค2 นะเดี๋ยวรอดูนะครับเขาจะมา
ติดต่อได้เลยค่ะ
Continental ธรณี Continental ที่พารากอนซีนีเพล็กซ์นะครับ
<laughs> ได้ค่ะ
ให้เราจะได้พบกับส้นสูงนะครับเอาละครับต้องขอเสียงนะครับให้กับทีมที่ 3 ของเรานะครับตัวแทนจากรัสกาโรมาครับ เอาคอนโดมิเนียมครับ แต่งตัวมาเป็นแนวใสๆมากนะครับวันนี้ เอามาถึง นักฆ่ากลุ่มสุดท้ายนะครับกลุ่มนี้เป็นรุ่นใหญ่นิดนึง ในรอบนี้ครับ From the World of John Wick Ballerina นะครับสถานที่แล้วก็ faction นักฆ่าที่เลยนะครับเอาไปพบกับเขาเลยครับพบกับคุณเบนเบนจามินครับคุณโก้วศินทร์คุณมีนธีรวิทย์ครับแล้วก็คุณต้นน้ำเปี่ยมชนครับ อ้าวอ๋อสามไม่เป็นไร โทษดีครับโทษดีครับ เอาละครับอันนี้ก็คือกลุ่ม สุดท้ายของเราเป็นกลุ่มนักฆ่าที่เรียกว่าเป็นตัวไฮไลท์เลยนะครับเป็นทีมนักฆ่าไฮไลท์ของภาคนี้เลยของแบลเลริน่า
น่าจะคนนี้ไหม
อันนี้ก็เหมือนนักฆ่าแต่แรกนะครับ โอ้ผมโดนแทงเรียบร้อยนะครับ
ใช้ดินสอแทน
ใช้ดินสอนะผมมีปากกาให้ด้วย
เนี่ย
นะครับนี่คือกลุ่มนักฆ่านะครับของเรามาจาก หมู่บ้านนักฆ่าจากฮอลสแตดนะครับที่ออสเตรียไม่รู้อ่านถูกป่ะนะฮอลสเตดฮอลสแตดนะครับนะครับ มีคำถามมาคิดว่า อะไรในตัวเราครับที่ใกล้เคียง กับความเป็นจอห์นวิกมากที่สุดครับ
ผมว่าน่าจะเรื่องหน้าตานะครับ
หน้าตานะครับ
ใช่เหมือนคีโนรีฟไหมพี่
ผมว่าคล้ายๆอยู่นะคล้ายๆคีโนรีฟนะครับผมว่า หน้าตาเหมือนคีอานูรีฟไหมครับขอเสียงนะครับให้คุณเบนนะครับ
เหมือน
เพราะฉะนั้นจอห์นวิกนะครับภาค 6 นะฮะเดี๋ยวเราจะมาที่ประเทศไทยแล้วเดี๋ยวเราจะได้เห็น
พร้อม ยอมพี่ยอม
คุณเบนพร้อมนะครับพร้อมนะ
พร้อมครับพร้อมผมว่าผมน่าจะไม่มีอะไรเหมือนคีนูรีฟเลยครับแต่มีแค่อย่างเดียวที่เหมือนจอห์นวิกก็คือว่ารักหมาครับ
รักหมา
มีหมาชอบหมารักหมา
ครับ
ครับผมครับ
มา เหมือนจอห์นวิกเอายังไงดีเหมือนจอห์นวิกแบบ
เหมือนเดิมอ๋อ ก็ น่าจะเป็นความแฟร์แล้วกัน ก็คือ
แฟร์ครับ
เที่ยงตรงแฟร์ไม่เอาเปรียบใครแต่อย่าให้ใครมาเอาเปรียบเรา
ครับ ครับ
เออ
แต่ก็ไม่ตามกฎเนาะจอห์นวิกไม่ตามกฎไม่เคยตามกฎนะ
ครับผม ใช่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 
ครับ
เราว่าไงบ้าง
ถ้าของผมผมคิดว่าวันนี้เหมือนที่สุดก็น่าจะเป็นชุดแล้วกันครับ
ชุดนะครับ
พยายามแต่งตัวมาให้เหมือนจอห์นวิกที่สุดแล้วครับ
สูทดำ
สูทดำเน็กไท
ถ้างั้นมีอาวุธมาด้วยไหมพกอาวุธมาด้วยไหมครับ
พร้อมไปคอนติเนนตัล เดี๋ยวไปแย่งผู้ร้ายข้างหน้าฮะ
แย่งผู้ร้ายข้างหน้านะครับ เอาละครับแล้วก็สำหรับในวันนี้นะครับก็เดี๋ยวต้องโปรโมทนิดนึงว่า ยิ่งได้มาดู Ballerina นะครับในระบบ 4DX นะครับเคยดูไหมครับ 4DX โรงหนัง
เคยครับ
เคยครับ
ในเครือเมเจอร์ 4DX 4DX มียังไงบ้าง
ใช่
4DX มีจุดพิเศษยังไง
ก็ ทุกประสาทสัมผัสเนาะ
ครับมีกลิ่นนะครับมีกลิ่น
ใช่
มีกลิ่นนะครับจากเพื่อน
ใช่
กลิ่นของอะไร
คนข้างๆ
เท้าครับเป็นกลิ่นเท้าคนข้างๆไม่ใช่ครับผมเป็น
ไม่ใช่นะครับ
มีน้ำด้วยนะครับ
กลิ่นที่เขาออกแบบมาเฉพาะ
มีน้ำเลย
มีน้ำ
น้ำลาย
มีเหงื่อ
ครับ
ใช่มีเหงื่อด้วย
น้ำลายคนข้างๆอีกแล้วไม่ใช่นะครับโรงหนัง 4DX นะครับมาพร้อมระบบน้ำที่ผ่านการพาสเจอร์ไรซ์นะครับแล้วก็
ครับผม
มีระบบแสงสีเสียงนะครับเพราะฉะนั้น
เอากรองมาแล้วใช่ไหมครับกรองน้ำมาแล้ว
กรองมาเรียบร้อยแล้วครับ เพราะฉะนั้นบอกเลยว่ามารับชมประสบการณ์นะครับ The World of John Wick Ballerina นะครับที่โรงหนัง 4DX นะครับในเครือ Major Group ของเรานี่เรียกว่า ได้อรรถรสของความเป็นจอห์นวิกมากนะครับเอาคำถามปิดท้ายครับ คิดว่าในโลกของความจริงเนี่ย ควรมีจอห์นวิกไหมควรมีคนอย่างจอห์นวิกไหม
ควรมีครับจอห์น
มีไหม
เออ
หรือเราจะเป็นเองเราอยากเป็น
จริงๆก็ควรมีนะฮะ
ครับ
แต่ว่าอย่าอยู่ใกล้ผมดีกว่า
ไม่ใกล้นะครับ
กลัวกลัวครับ
ไปทำอะไรไปเยอะป่ะไปทำความผิดอะไรไปเยอะ
ไม่มีครับ
ไม่มีนะครับ
แต่ก็ยังกลัวอยู่ดีครับ
จอห์นวิกก็แฟร์ๆนะเขาก็ไม่ทำใครก่อนนะ
ใช่ใช่เออแต่อย่าไปยุ่งกับเขาก็พอเราแค่อย่าไปยุ่งกับเขา
แต่ก็ไม่เราก็ไม่ต้องกลัวนะครับ ครับ ก็แสดงว่าต้องไปทำอะไรมาหรือเปล่า
ใช่ครับ ไม่มีครับผมรักหมาครับ
อ๋อไม่มีนะครับ
แต่จริงพี่ก็เหมือนจอห์นวิกอยู่นะพี่ผมว่าหนวดพี่ได้หนวดเขา
ครับ ตอนแรกว่าจะใส่วิกมาก็จะเป็นจอห์นวิกวิกนะ
ไม่ใช่คนละวิกครับพี่
เอาละครับแล้วนี่ก็คือ faction สุดท้ายนะครับนี่คือกลุ่มของเรากลุ่มสุดท้ายนักฆ่าจากฮอลสแตดนะครับ ครับผมเอาละครับขอเสียงปรบมือครับให้กับ กลุ่มของเรากลุ่มสุดท้ายนะครับคุณเบนคุณโก้คุณมีนะครับ เอาละครับนี่ก็คือไฮไลท์นะครับวันนี้ที่ทุกท่านนะครับขอขอบพระคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปรับชมพร้อมๆกันนะครับในรอบพรีเมียร์